ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้งหรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรม ขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้าย เลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียว ร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
อยู่ต่อ
เช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา เราก็จะกลับมาพบกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับทางสถานีวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับก็เข้าไปที่ วิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับ ส่วนใครที่อยากฟังทางแอปพลิเคชันนะครับก็มีแอปพลิเคชันฟังเพลินของอสมทนะครับก็เลือกรับฟังที่วิทยุศึกษานะครับรวมถึงกล่องสัญญาณดาวเทียมนะครับ เค ยู Band นะครับก็ปรับไปที่ช่อง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง ตลอดระยะเวลาของการออกอากาศทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา รายการในวันนี้ผมสว่างศรีสมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับช่วงสัมภาษณ์นะครับเราก็จะมาคุยกันแบบเต็มๆอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเมืองสำหรับคนใช้จักรยานนะครับ น่าสนใจมากทีเดียวติดตามได้ในช่วงสัมภาษณ์ครับ คุณผู้ฟังครับ กลับมาสู่ช่วงของการสัมภาษณ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับกับคุณธรรมนูญปานรักษาหรือว่าคุณโทนี่นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นคนที่ใช้จักรยานเป็นประจำนะครับ แล้วก็มีเพจที่เกี่ยวกับเรื่องของจักรยานด้วยครับ ซึ่งก็คือชื่อเพจว่า Bike for the Future นะครับ คุณผู้ฟังท่านใดสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ ตอนนี้นะครับคุณโทนี่ก็ได้อยู่กับเราแล้วครับผม สวัสดีครับคุณโทนี่ครับ
สวัสดีครับ
ก็เมื่อไม่นานนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้เจอคุณโทนี่นะครับแล้วก็ทราบว่าคุณโทนี่นี่ก็ปั่นจักรยานอยู่นะครับ ผมก็เลยสนใจนะครับ เพราะว่าคนใช้จักรยานกับคนใช้รถเข็นนี่ก็มีปัญหาร่วมกันหลายอย่างนะครับ วันนี้นะครับทางรายการจึงได้เชิญคุณโทนี่นะครับมาสนทนากันนะครับในเรื่องของการใช้จักรยานในเมืองไทยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณโทนี่นะครับสนใจการปั่นจักรยานมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ของผมนะครับจริงๆส่วนตัวผมเนี่ยก็ปั่นจักรยานมามานานแล้วนะครับที่สว่างก็ปั่นลุ่งปั่นเล่นอะไรสมัยเด็กๆครับทีนี้มันจะมีจุดประเด็นของผมหน่อยที่จะออกเป็นแนว in love นิดนึงเคยชอบหญิงท่านนึงครับแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ <laughs> ปั่นจักรยานไปหาเขาข้ามจังหวัดอะไรประมาณนี้และหลังจากนั้นก็รู้สึกว่า
อ๋อ
มันมีความชอบครับในการปั่นจักรยานนะครับผมอะไรประมาณนี้ก็เลยปั่นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับผมเป็นเรื่องเป็นราวเริ่มจริงจังเริ่มปั่นไปไหนมาไหนไปลุงไปเรียนอะไรทั่วไปครับอย่างบ้านผมตอนนั้นอยู่ที่นนทบุรีผมก็ปั่นไปเรียนที่มหาลัยผมที่รังสิตอะไรประมาณนี้ผมก็ประจำแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ผมไปไหนมาไหนคนเดียวครับที่ไม่ได้มีครอบครัวหรืออะไรไปด้วยนะครับพี่สว่างผมก็จะ ไปจักรยานของผมเนี่ยครับผมเข้าเมืองเข้าเมืองไปรับมุงรับงานหรือว่าไปส่งของส่งของอะไรครับมีจุงมีจ็อบอย่างเงี้ยจะใช้จักรยานเป็นหลักครับความรู้สึกผมว่าจักรยานเนี่ยมันสะดวกดีครับผมมันไปไหนก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็อย่างคือมันก็ไม่เกิดมลพิษด้วยโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยมีความรู้สึกที่ อยากจะมาผลักดันเรื่องจักรยานตรงที่ว่าผมเคยไปอยู่ต่างประเทศมาใช่ไหมผมตอนนั้นผมก็ไปปั่นจักรยานเกี่ยวกับเรื่องสันติภาพที่ทวีปยุโรปครับที่เราก็ได้ไปเห็นพวกเมืองต่างๆประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะครับว่าเอ๊ะประเทศเขานี่ก็ เป็นเมืองจักรยานนะครับผมแล้วก็ให้ความสำคัญไม่ใช่เฉพาะจักรยานนะพี่สว่างคนเดินเท้าผู้พิการอะไรเงี้ยใช้ถนนได้แบบโอ้โหร่วมกันอย่างมีความสุขครับพี่แล้วก็ เขาก็เรียกนะแบบว่ารักษากฎกติกาซึ่งกันและกันนะครับผมเคารพกฎจราจรเคารพกติกาสังคมครับตอนที่ผมไปอยู่ช่วงนั้นเป็นอะไรที่สวรรค์มากเลยครับที่สว่างก็เลย เป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างนะครับก็อยากที่จะให้ประเทศไทยเราเนี่ยอยากจะมีอย่างนั้นบ้างนะครับผมและผมก็เชื่อว่าเมืองไทยเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเมืองไทยมีของดีวัฒนธรรมที่สวยงามเนี่ยถ้าเรามีจักรยานมาเกี่ยวข้องทำให้เมืองเราแบบสามารถใช้จักรยานในการท่องเที่ยวได้ผมว่าน่าจะเพิ่มมูลค่าอะไรได้อีกเยอะนะอันนี้ในมุมมองผมนะครับผมอะไรเงี้ยแล้วก็ การโดยสารรถลานะครับผมถ้าสามารถเอารถลาเราไปต่อรถต่อเรือได้ใช่ไหมผมถ้ามันเป็นจริงได้เนี่ยมันก็จะดีครับเพราะว่า สภาพอากาศอะไรมันก็จะดูแบบว่าเขาเรียกอะไรพี่สว่างมันก็จะไม่ค่อยมีมลพิษอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมผมว่ามันประหยัดตังค์ด้วยเป็นพาหนะที่ประหยัดมากแมนทนแนนก็ง่ายครับสามารถซ่อมเองได้ทุกคนเลยประมาณนี้ผมถ้าเราแบบคล้ายๆศึกษาหน่อยครับอะไรประมาณนี้ครับผมมันดูแลได้เลยครับผมอะไรเงี้ยผมว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกดีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เขาเรียกนะครับประชาชนทุกคนด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้ครับผม
ก็อยากจะขอถามตรงๆแล้วกันนะครับว่า สภาพแวดล้อมของเมืองไทยนี่เหมาะกับคนใช้จักรยานไหมครับ
อันนี้เอาส่วนตัวผมเลยนะครับพี่สว่างที่ผมปั่นทุกทุกครั้งเนี่ยผมว่าด้วยผังเมืองครับพี่สว่างไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ตรงที่ว่าอะไรก็เป็นเอื้ออำนวยให้กับรถยนต์หมดเลยนะครับพี่สว่างอ่าอย่างเช่นอ่ะเริ่มเริ่มจากผมออกนอกบ้านเลยครับพี่สว่างถนนเนี่ยพังแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นรูเป็นรูแล้วก็ว่าไปนะครับแล้วบางทีอย่างเงี้ยฟุตบาทเนี้ยของเราจริงๆควรจะมีพื้นที่สำหรับพวกเราครับพี่สว่างสำหรับคนเดินคนพิการและก็จักรยานเนี่ยก็ไม่มีอีกก็ยุบมาเป็นเลน รถยนต์อีกซึ่งแต่ก่อนผมก็เห็นหลายถนนหลายเส้นนะครับที่ผมผ่านไปเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นถนนแบบมีฟุตบาทธรรมดานะครับพี่สว่างพอถึงจุดหนึ่งอ้าว กลายเป็นถนนสามเลนไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็เรื่อง วินัยจราจรครับอันนี้ผมว่าก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอย่างผมเนี้ยจะเป็นคนที่ปั่นจักรยานบนถนนนะครับผมถ้าฟุตบาทไม่มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ให้ผมขึ้นไปบนฟุตบาทเนี่ยผมจะไม่ขึ้นไปปั่นนะครับพี่สว่างผมก็ จะใช้วิธีการถ้าเกิดสมมติจำเป็นต้องหลบรถผมก็จะเดินเข็นๆตามๆกับผู้ที่เดินครับจนแบบว่าเออรู้สึกปลอดภัยผมก็จะเข็นต่ออะไรประมาณนี้ผมก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นปัญหากับผมก็เรื่องความปลอดภัยนะครับผม ถ้าตรงนี้ผมว่าจัดการเรื่องความปลอดภัยของท้องถนนได้ในระดับที่ดีนะครับผมว่าน่าจะมีคนมาใช้อีกเยอะนะแล้วก็อาจจะส่งเสริมพวกโครงกรุงโครงการท่องทุ่งท่องเที่ยวอะไรร่วมด้วยนะครับผมแต่ผมว่าประเด็นแรกเลยคือว่าไอ้เรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องมาก่อนแล้วก็ถนนหนทางที่เราจะใช้สัญจรนะครับพี่สว่างที่ผมดูนะหลักๆเลยแต่ที่สำหรับผมคนที่สัญจรบนถนนใหญ่เลยนะพี่ที่เป็นเส้นเลือดเส้นเลือดใหญ่ไหนเขาว่ากันเนี่ยที่เขาชอบชอบพูดเนี่ย คือผมไม่ได้มีทางลุงทางลัดอะไรกับเขานะพี่สว่างผมก็ต้องปั่นจักรยานไปกับของรถยนต์นี่แหละแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยนิยมอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวผมนิยมแบบปั่นจากต้นทางไปปลายทางเลยครับผมอะไรเงี้ยแต่บางท่านเขาอาจจะสะดวกว่าขึ้นรถไฟฟ้าใช่พี่สว่างแต่พอดีรถผมใหญ่พับไม่สะดวกก็ขึ้นไม่ได้แล้วรถไฟฟ้าก็มีเวลาจำกัดอีกต้องขึ้นเวลานี้เวลานี้ครับผมเวลาเราจะเดินทางบางทีเราก็ไม่ได้ไปตอนช่วงที่แบบเขาอนุญาตให้ขึ้นนะพี่สว่างที่ก็ปั่นไปเลยตั้งแต่แรกแต่ว่าจักรยานที่ผมปั่นในเมืองเนี่ยผมว่ามันทำความเร็วได้ดีกว่ารถยนต์เยอะเลยนะ แต่ในมุมมองคนที่ไม่ชอบก็อาจจะบอกมันมันเหนื่อยครับแต่ผมมันเป็นคนที่รักการปั่นอยู่แล้วนะครับก็รู้สึกว่าเออมีความสุขทุกครั้งที่ปั่นจักรยานนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนมาปั่นร่วมกันด้วยผมก็ยังมีภาพฝันของผมนะครับพี่สว่างว่า อยากเห็นเด็กๆนะครับในเมืองไทยครับปั่นจักรยานไปลุงไปเรียนไปทุ่งไปเที่ยวได้ด้วยความปลอดภัยนะครับพี่สว่างแล้วก็คนที่ใช้ถนนร่วมกันอย่างเช่นคนเดินเท้าทางผู้พิการนะครับพี่สว่างมีคุณภาพทางรุ้งทางเท้าเลยที่ดีนะครับใช้ร่วมกันและเดินทางด้วยกันอย่างมีความสุขครับผมเนี่ยครับประมาณนี้ครับผม
ทีเนี้ยบ้านเราก็จะบอกว่าเราไม่มีพื้นที่ทำทางจักรยานนะไม่เหมือนต่างประเทศ เอ๊ะแล้วต่างประเทศเนี่ยเขาทำยังไงครับถึงมีที่ให้จักรยานมาปั่นได้ครับ
ที่ผมไปเจอมานะครับพี่สว่างก็จะมีทั้งที่แบบแบบว่าเป็นทางการนะพี่สว่างอันนี้ก็คือถนนก็จะตามมาตรฐานมีคนเดินคนพิการแล้วก็จักรยานร่วมคู่ร่วมกันนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ผมไปเจอก็อารมณ์แบบว่าเหมือนบ้านเราครับพี่สว่างแคบๆแต่ว่าอนุญาตให้จักรยานขึ้นไปใช้ได้แต่ทีนี้ก็ต้องเคารพกฎหมายนะครับเพราะว่าคนเดินเท้าเนี่ยสำคัญที่สุดผู้พิการพิการเนี่ยเราต้องดูแลอะไรประมาณนี้ครับก็คือพูดง่ายสัญจรด้วยความระมัดระวังและอีกอันนึงก็คือว่าเป็นทาง local ครับพี่สว่างก็คือทางหมู่บ้านนี้แหละแต่ว่าเขาจะแนะนำครับว่าทางนี้สามารถทะลุออกทางนี้ทางนี้ได้นะเป็นทางชุ่มทางเชื่อมอะไรเงี้ยผมก็หลักๆก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับอีกสิ่งที่ผมว่าเป็นปัจจัยผมจะกลับมาเข้าเรื่องการเคารพเคารพกติกาครับจากตัวจักรยานเองเนี่ยผมว่าเวลาไปใช้ถนนร่วมกันกับ ประชาชนทั่วไปครับเราก็ต้องเคารพเคารพกติกาสังคมด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้ครับเราก็คงต้องคำนึงเสมอว่าผู้เดินเท้าเนี่ยเป็นคนที่สำคัญตลอดที่หนึ่งตลอดนะครับผมอะไรประมาณนี้ครับก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ ด้วย อ่าภูมิประเทศอะไรก็ผมว่ามันก็ บางอย่างก็เหมือนเมืองไทยครับแต่เขาแชร์ถนนกันนะครับผมอะไรประมาณนี้ครับผมครับผมประมาณนั้น
อย่างบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าถนนมีหกเลนนะครับเราก็จะใช้กับรถยนต์หมด แล้วในต่างประเทศล่ะครับเขาแบ่งเลนยังไงนะครับระหว่างรถยนต์กับรถจักรยาน
ก็คือว่าอย่างที่ผมไปก็หลายประเทศในยุโรปนะครับฝรั่งเศสเยอรมันอะไรอย่างนี้นะครับพี่สารแต่ว่ามันจะคล้ายๆกันแหละแต่ทีนี้มันจะมีอย่างหนึ่งว่าไอ้วงถนนใหญ่เขาเนี่ยครับผมเขาจะมีช่องสำหรับทางจักรยานนะครับผมก็คือ bike lane ที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับผมเขาก็จะมีการออกแบบอย่างประเทศเนี้ย อ่าอ่าช่วงตรงอะไรนะแบบบางช่วงบางนี้ก็อาจจะอยู่ทางชิดขอบทางนะครับบางช่วงอาจจะอยู่ตรงกลางแล้วก็ว่าไปครับแต่ว่าที่นั่นเขาเคารพกฎจราจรกันนะครับพี่สว่างมันก็รู้สึกว่าเวลาไปปั่นจักรยานเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยหน่อยอะไรเงี้ยครับแบบไม่ต้องไประแวงว่ามีรถมาชนข้างหลังครับอย่างที่ผมไปไปเคยปั่นที่โมนาโคนะครับพี่สว่างถนนแคบๆนะครับเหมือนประเทศบ้านเรานะครับมีแค่สองเลน พูดง่ายว่าพอดีรถเมล์สวนกันนะครับพี่สว่างนึกภาพเหมือนถนนบ้านเราเลยแหละแต่ทีเนี้ย วันที่ผมไปปั่นจักรยานวันนั้นนะผมขึ้นภูเขาใช่ไหมครับ ไอเราก็ปั่นขึ้นไปตามทางที่จะไปโมนาโคครับทีนี้มันมีรถรถบัสคันหนึ่งอ่ะอยู่ข้างหลังผม เขาเขาไม่เข้ามาในระยะที่เป็นอันตรายเลยครับเพราะอยู่ห่างมาก
อืม
แล้วเขาก็ไม่บีบแตรไล่ด้วยเขาก็รอจนผมปั่นอ่ะแต่ผมเราเห็นในข้างหลังเราติดกระจกหลังด้วยนะครับเราเราจะ safe เราจะมีกระจกหลังด้วยเราก็เห็นเฮ้ย รถเขาตามมาว่ะแล้วด้วยความที่เราอาจจะเป็นคนไทยด้วยครับผมว่าอาจจะแบบขี้เกรงใจอย่างเงี้ยผมก็บางทีเออเจอที่หลบได้ผมก็ปล่อยเขาไปก่อนครับแล้วก็โบกสัญญาณมือแต่ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งสำคัญตรงนี้คือว่าคือคนที่เขาขับรถที่นู่นนะครับ เขาเคารพกติกาแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันนะครับผมอะไรประมาณนี้ครับผมอะไรประมาณนี้นี่ผมเน้นเรื่องความปลอดภัยนะเพราะว่าผมว่ามันเป็นหลักสำคัญเลยแหละสำหรับคนที่ จะมาปั่นจักรยานกันนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าผมว่าถ้าเกิดมันมันปลอดภัยนี่ก็น่าจะเขาเรียกอะไรนะเหมือนว่าว่าสามารถจะเรียกแขกแล้วก็เชิญชวนคนอื่นออกมาปั่นได้ครับพี่สว่างอะไรเงี้ยครับ
ถ้าสมมติว่าบ้านเราเนี่ยนะครับจะแบ่งถนนหกเลนเอาเลนจำนวนหนึ่งให้จักรยานเนี่ยนะครับคุณโทนี่คิดว่ามันจะทำได้ไหมครับ แล้วอย่างในต่างประเทศเนี่ยเวลาที่เขาทำแบบเนี่ยนะครับมันเกิดปัญหาอะไรไหมมันจะทำให้รถติดกว่าเดิมไหมครับ
จากที่ผมไปสัมผัสมารู้สึกบ้านเขาส่งเสริมอะไรที่อย่างนี้อยู่แล้วครับพี่สว่างมันจะแบบเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นชุมชนจักรยานนะครับผมไปถึงนู่นก็จะแบบมีที่จุงที่จอดแล้วก็ขนส่งสาธารณะพี่สว่างไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถเมล์นะครับผมก็จะมีช่องซองสำหรับจอดจักรยานครับพี่สว่างพูดว่าผมอยากจะไปที่ไหนเงี้ยไกลๆผมก็ไม่ต้องปั่นแบบลวดยาวทั้งหมดนะพี่สว่างก็จะมีให้ขึ้นรถไฟดีกว่าแล้วเอารถไฟเข้าซองครับก็จะจัดที่มันเรียบร้อยเลยครับผมก็
อืม
หวังนะว่าบางทีขนส่งสาธารณะบ้านเรามันจะมีอย่างนี้นะพวกรถไฟรถไฟแต่ทุกวันนี้มันก็ไม่มีนะครับผมยังไม่มีพื้นที่ที่ต้อนรับจักรยานสักเท่าไหร่ที่ก็ไปสุมๆกองอยู่ตามนั่นนะตู้สินค้าอะไรเงี้ยครับผมอะไรประมาณนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าว่าเรื่องถนนหกเลนใช่ไหมถ้ามันมีอ่ะผมว่าถ้าเป็นไปได้นี่ก็ควรจัดสรรที่นะครับผมให้ที่สำหรับคนเดินเท้าจักรยานและคนพิการเยอะหน่อยดีกว่าครับผมแต่ว่าก็อยู่ที่ประเทศเรานะครับอาจจะให้ความสำคัญของรถยนต์มากเกินไปหรือเปล่านี่นะครับผมที่ผมสังเกตดูนะแล้วเพราะอย่างถนนที่ผมสร้างใหม่ผมก็นั่งดูพวกตามเฟซนะครับผมตามหนุ่มตามเน็ตที่ หน่วยงานเขาสร้างใหม่เนี่ยผมก็เจอหลายๆที่นะครับพี่สว่างที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังไม่จอบจอบตอบโจทย์พวกเราคนเดินเท้าหรือคนที่ใช้จักรยานนะครับรู้สึกว่า เหมือนเขาแบบเออเวลาทำอย่างเงี้ยผมดูว่าทางลุ่งทางลาดก็ยังไม่มีเนาะ อะไรประมาณวิวันนี้พี่สว่างคงนึกภาพออกนะครับอะไรประมาณนี้ดูแล้วเออทั้งๆที่ควรมันจะควรจะต้องมีอย่างนี้แล้วนะยุคสมัยนี้แต่ก็ยังไม่มีนะครับผมและถนนใหม่ๆหลายๆเส้นที่ผมเห็นก็สร้างกันเนี่ยพอสอนี่นะครับก็ยังเห็นอยู่ยังเป็นในสภาพนั้นอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนมากก็จะเอื้ออำนวยให้รถยนต์เนี่ยทำความเร็วซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออมันรู้สึกว่า มันก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยนะอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ในมุมมองของคุณโทนี่ คิดว่าจะต้องทำยังไงครับถึงจะทำให้คนในบ้านเรานี่หันมาใช้จักรยานกันมากขึ้น
ไอเดียครับผมว่าอย่างแรกผมว่าบ้านเราเนี่ยสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือการบังคับกฎหมายก่อนครับพี่สว่างก็คือว่าใช้กฎหมายให้มันเข้มข้นแล้วก็จับผู้กระทำผิดอยู่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมยังเห็นว่ากฎหมายมันยังไม่ได้ทำงานเต็มที่ครับซึ่งตอนนี้ผมก็เห็นหลายๆหน่วยงานนะครับกกทมกทมหรือที่อื่นอะไรเงี้ยก็เริ่มจะมีกุ้งมีกล้องนะครับพี่สว่างแต่ด้วยจากการที่ผมอ่ะ เราปั่นจักรยานแล้วก็ไปนู่นมานี่ก็ยังใช้ทางม้าลายทางม้าลายอะไรตลอดเวลานะครับผมก็ยังเห็นว่า ผมว่าความปลอดภัยก็ยังไม่มีนะตรงเนี้ยอย่างผมว่าถ้าเกิดว่าที่จะชักชวนคนนะครับผมก็เล็งเห็นเรื่องความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญแหละครับพี่สว่างเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติความปลอดภัยมันมาเนี่ยเดี๋ยวงบประมาณมีเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทำเติมแต่งอะไรก็ได้ครับแล้วก็อย่างครับพี่สว่างไอ้ฟุตบาทเนี่ยผมเห็นหลายๆที่อ่ะเอาผมยกตัวอย่างกทมแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันใกล้ใกล้ชิดเราหน่อย ก็คือว่าถนนฟุตอ่าฟุตบาทหลายๆที่ผมว่ามันมีความกว้างพอสมควรเงี้ยผมว่าจริงๆก็ควรจะปลดปลดล็อกนะครับพี่สว่างให้สามารถจักรยานขึ้นไป ใช้ ด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับผมแต่อย่างที่ผมบอกครับคือจักรยานเราก็ต้องแบบว่าอะไรนะเคารพกติกาด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้เพราะอย่างที่บอกครับบ้านเราเนี่ยด้วยผังเมืองบ้านเราแล้วพี่สว่างถนนมันแคบครับแล้วรถราเราก็เยอะแล้วความปลอดภัยก็ไม่ค่อยมีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่ก็ดีหรือมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ด้วยกันบนท้องถนนนะครับบางทีผมก็จะมาเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยครับผม อะไรประมาณนั้นครับผมผมก็คงจะเน้นเรื่องความปลอดภัยดีกว่าพี่สว่างแล้วเดี๋ยวก็ค่อยขยายขยายเป็นเรื่องว่าเอ้ยดูว่าถนนตรงไหนฟุตบาทตรงไหนพอที่จะมีความกว้างพอครับก็แบ่งๆกันใช้กันไปครับไอ้เรื่องจะไปทำ bike ลุง bike lane อะไรในเขตกรุงเทพผมว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์นะผมว่าเห็นหลายที่ก็ล้มเหลวมาแล้วนะครับพี่สว่างอย่างเช่นที่ อะไรนะ ที่วงเวียนใหญ่นะเราก็เห็นเขาตีอ่ะแต่ตรงนั้นก็คงไม่ใช่ official นะครับผมดูแล้วอาจจะไม่ใช่ทางการอะไรเงี้ยอาจจะแบบตอนสร้างถนนก็เลยตีเผื่อด้วยกันแต่พี่สว่างลองไปดูสภาพตอนนี้ดิตั้งแต่สร้างนะครับผมเห็นก็เป็นที่จงจอดรถนะครับทาง bike lane ที่มีก็เหมือนก็มีไปงั้นนะครับผมก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรแล้วก็ส่วนที่เป็น เป็นทางการรอบก่อนนะเราสิ่งที่ผมเห็นนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะยุบไปหมดแล้วมั้งไม่น่าจะเหลือแล้วก็จะเหลือแต่เศษซากอารยธรรมครับพี่สว่างบนฟุตบาทนั่นแหละจะเป็นทางตีนะครับสำหรับจักรยานแล้วก็จะมีแบบสีเลื่อนๆลางๆว่าตรงนี้มันเคยเป็น ทางสำหรับจักรยานมาก่อนนะที่ถนนราชดำเนินนะครับพี่สว่าง
อือฮึ
ประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นเรื่องความปลอดภัยดีกว่าครับอยากให้ ทางรัฐบาลหรือว่าทางการนะครับ ส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนน ให้มากๆครับมันอาจจะ เรียกแขกให้ออกมาปั่นจักรยาน มากขึ้นก็ได้ครับผมว่าจากที่ผมสัมผัสมาจากเพื่อนๆแล้วก็คนที่มาปั่นกันเนี่ยส่วนมากก็จะบ่นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยครับผม
ครับ ก็ดูเหมือนว่าบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะให้ความสำคัญกับรถยนต์ค่อนข้างมากนะครับมีการเฉือนทางเท้าไปทำถนนทำให้ทางเท้าแคบจนเดินไม่ได้ก็มีหลายจุดนะครับ แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงครับ อย่างต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาทำยังไงบ้างครับ
ที่ผมเห็นที่หลายๆประเทศเขาเริ่มทำแล้วพี่สว่างลดลดจำนวนเลนรถยนต์ครับพี่สว่างทำเลนทางเท้าให้มันใหญ่ขึ้นครับผมแล้วก็ออกแบบดีไซน์ให้มันมีความซิกแซกลดใช้ความเร็วได้น้อยอ่าได้ได้น้อยลงครับผมอะไรอย่างเงี้ยครับให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นทางคดเคี้ยวหน่อยนะวันนี้ต้องเบาหน่อยนะครับด้วยเขาเรียกนะครับพี่สว่างเหมือนสร้าง อุปสรรคทางกายภาพขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ผมเห็นครับหลายๆประเทศเนี่ยที่เขาถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาเขายุบเลนเขายุบเลนรถยนต์นะครับแล้วก็ทำเป็นทางเท้าใหญ่มาเริ่มเทิมนะครับก็มีปลูกต้นมุ้งต้นไม้นะครับส่วนรถยนต์ก็ หดไปแล้วก็จะไปเน้นเรื่องนี้ครับพี่สว่างเป็นเรื่องของขนส่งสาธารณะครับผมก็
อืม
สามารถให้แบบทุกๆท่านเนี่ยที่เดินทางที่ผมบอกครับก็ไปต่อรถต่อเรือได้แล้วก็อำนวยความสะดวกสะดวกของทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าตั้งแต่คนเดินเท้าคนพิการรถจักรยานนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมไปต่างประเทศเนี่ยผมจะเจอ สัญลักษณ์แล้วก็โลโก้ตลอดนะครับว่าตู้นี้สำหรับคนพิการนะรถเข็นขึ้นตู้นี้อ่าจักรยานอยู่โบกี้นี้นะเขาจะจัดที่เรียบร้อยครับก็พูดง่ายว่า คุณอยากจะปั่นตลอดเส้นทางก็มีให้คุณอยากจะทางลัดเราก็มีให้ครับผมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นทางเลือกครับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมว่าถ้าของเราเนี่ย มันถึงขั้นนั้นนะแต่ผมว่ามันคงจะอีกนานหรือเปล่า <laughs> มันก็คงอาจจะ ทำให้คนชีวิตการฝากเรียกอะไรครับวิถีชีวิตเราก็คงเปลี่ยนไปทางนั้นได้นะครับผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับพี่สว่างก็คงต้องลดเลนลดดนลงนะครับผมแล้วก็สร้างทางเท้าเลยครับแต่ว่าอย่างนี้ต้องอยู่ที่ความใจถึงของ ผู้บริหารบ้านเราเนี่ยนะครับผมกล้าที่จะทำหรือเปล่าเลยครับผมประมาณนั้นแล้วก็ทีนี้ว่าก็ต้องมาดูว่ามันจะมีปัญหากับผู้ขับขี่รถยนต์อะไรหรือเปล่าผมว่าตรงนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการเมืองนะพี่สว่างบางทีเดี๋ยวไปทำอะไรกระทบคนกลุ่มนี้มากเดี๋ยวไม่ได้อะไรก็เรียกนะพี่สว่างเดี๋ยวเขาไม่เลือกเราเลยอย่างเงี้ยพี่สว่างคงสัมผัสได้อยู่อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยทำให้รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยพอจะทำอะไรทีก็รู้สึกติดกักติดกักติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ยผมมีความเกรงใจอยู่ครับผมในเรื่องของการเมืองนะอะไรเงี้ยเลยไม่ไปไหนสักที
ก็แปลว่าต่างประเทศเขาก็ไม่ได้มีที่เยอะกว่าเรานะครับ เขาก็เอาถนนนี่แหละครับมาทำทางจักรยานทำทางเท้ากว้างๆ แล้วทีเนี้ยคนใช้รถยนต์เขาไม่บ่นกันแย่หรอครับ
ต่างประเทศเนี่ยถ้าเป็นทางแบบว่าเขาเรียกว่าทางด่วนนะครับที่สว่างเหมือนแบบมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ย เขาก็เขาเรียกอย่างผมไปที่เยอรมันเขาเรียกออโตบานใช่ไหมเขาก็ให้รถวิ่งกันแบบหวดกันเต็มที่นะครับพี่สว่างแต่ทีเนี้ยของเขาเนี่ยไอ้ถนนที่ผมว่าเนี่ยในเมืองเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นล็อกๆอีกพี่สว่างอย่างผมไปก็จะมีเหนือกลางใต้สมมติว่ากรุงเทพเขาจะมีกรุงเทพเหนือกรุงเทพกลางกรุงเทพใต้ซึ่งลิงก์กับถนนหลักของเขาอะครับผมไอ้ถนนเส้นออโตบานเนี่ยครับมันจะมีทางแยกครับผมเป็นเป็นเป็นงงๆนะครับผมเพื่อจะวิ่งเข้าไปในส่วนตรงนี้ก็เลยผมคิดว่าการที่เป็นสัดส่วนของเขาตรงนั้นนะครับผมพี่สว่างเลยทำให้จัดการบริหารพวกพื้นที่อะไรในตัวของจังหวัดในเขตนั้นมันง่ายขึ้นนะครับพี่สว่างอะไรประมาณนี้ก็เลยถึงส่วนบ้านเราครับถนนบ้านเราตรงที่พี่สว่างสังเกตโอ้โหถนนหลักถนนเมนเราก็ ใช้อันเดียวกันนะครับมีบ้านช่องบ้านเรือนกันอยู่ข้างทางครับผมแต่อย่างบ้านเขาเนี่ยอารมณ์ท่านนึกไม่ออกจะเหมือนกันไอ้นี่ครับผมท่านนึกถึงบ้านเราคงจะเป็นสายชลบุรีครับพี่สว่าง อะไรประมาณนี้ ก็จะยิงตรงไปถึงว่าคุณจะเข้าเมืองเข้าชลบุรีเข้าพัทยาก็จะมีทางแยกครับผมนี่ก็จะเป็นการกระจายอยู่ในเมืองและอะไรประมาณนี้ผมว่ามันอยู่ตั้งแต่การวางผังเมืองตอนแรกเลยนะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าถ้าเมืองไทยถ้าคิดจะทำผมว่ามันก็ยังยังพอได้อยู่นะแต่ว่าคงจะต้องประชาสัมพันธ์หรือต้องคุยกันให้ทั่วก่อนนะครับผมเพราะว่าอีกอย่างคือผมว่าความเจริญของบ้านเราเนี่ยมันกระจุกตัวแต่ในกรุงเทพนะครับพี่สว่างจริงๆอ่ะมันควรจะ อันนี้อันนี้พูดได้ไหม <laughs> มันควรจะแบบว่ากระจายความเจริญกันไปทั่วๆทุกภาคของประเทศนะครับควรจะมี center ของแต่ละภาคพูดง่ายๆเลยไม่ต้องมากระจุกรวมที่กรุงเทพมหานครหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพี่สว่างทีนี้ก็ คุณจะทำอะไรผมว่าพอรถมันหลวมขึ้นนะครับพี่สว่างไม่ต้องมากระจุกที่กรุงเทพมันก็จะทำอะไรง่ายขึ้นแล้วครับผมอะไรนี่ความคิดของผมนะครับผมในส่วนตัวอะไรประมาณนี้ที่เห็นถ้าเทียบกันแล้วถ้าเกิดรู้ว่าต่างประเทศกับเมืองไทยอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องนั้นด้วยนะครับมีเป็นส่วนประกอบอย่างเงี้ยพอเมืองมันหลวมขึ้น ผมว่าเราก็สามารถที่จะทำถนนฟุตบาททางม้าลายอะไรดีๆได้ที่มันมีคุณภาพได้เยอะขึ้นนะครับมีพื้นที่สำหรับพวกเราครับผมใช้คำนี้ดีกว่าครับ
ครับแล้วพอเขามีการลดเลนถนนมีเลนจักรยานเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้คนหันมาใช้จักรยานมากขึ้นไหมครับ
อันนี้ในส่วนของผมนี่ก็ไม่เคยไปสัมภาษณ์คนขับรถยนต์ตรงนั้นเหมือนกันนะครับพี่สว่างแต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่าประชากรนะครับที่ผมเห็นน่ะในในสิ่งแวดล้อมของผมตอนนั้นนะครับพี่สว่างส่วนมากก็จะใช้จักรยานเป็นหลักอยู่เลยนะครับผมเพราะว่าอ่ามันมีมีทางเดินของทางเดินรถของจักรยานโดยเฉพาะครับพี่สว่างตามพื้นที่นะครับจับทางลิงก์กันนะครับพี่สว่างก็ด้านโน้นส่วนด้านนี้แล้วก็ไปลิงก์กับถนนใหญ่บ้างในบางจุดนะครับสามารถเข้าเมืองเข้าเมืองได้นะครับผม และอย่างผมว่าขนส่งสาธารณะมันตอบโจทย์นะครับผมคนส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเรานั่งรถเมล์กับปั่นจักรยานดีกว่าสะดวกดีไม่ต้องขับรถมองที่ผมไปเจอที่นักปั่นจักรยานก็ส่วนมากก็จะเป็นอารมณ์เนี้ยครับผมส่วนไอ้คนที่ขับรถมีความจำเป็นก็ขับก็ขับไปแต่คนนั้นก็จะไปติดกันบนท้องถนนนั่นแหละครับผมก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ารถไหมมันอาจจะมีมีปัญหาบ้างนะครับผมแต่ผมว่าอะไรก็เรียกได้นะมวลชนจักรยานนะครับผมที่นู่นเขามีปริมาณนะครับพี่มันก็เลยรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นกระบอกเสียงเหมือนกันนะอะไรเงี้ยมันเหมือนว่ามีพลังอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าส่วนหนึ่งนะครับผมมีมีมีมวลชนที่ใช้จักรยานเยอะด้วยอะไรประมาณนี้ผมแล้วก็มีพวกวางทุ่งทางเท้าอะไรคนพิการนี่ส่วนมากเขาก็จะรักษาสิทธิ์ของเขาเองนะครับผมดูแฟนเพจของเนเธอร์แลนด์นะครับผมก็จะมีองค์กรนะครับเลยนะพี่สว่างแบบว่าคอยต่อสู้เรื่องเลนจักรยานนั่นขนาดว่าเขาเป็นเมืองจักรยานนะครับพี่สว่างก็ยังต้องมีแบบว่าหน่วยงานอะไรประมาณนี้นะครับองค์กรอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกแบบว่านักเคลื่อนไหวอะไรประมาณอยู่นะครับผมก็ยังพิทักษ์รักษา เลนจักรยานของตัวเองอะไรนะครับเรียกว่าอาจจะไปแบบว่าเหมือนว่าจะไปกระทบกระทั่งกับพวกรถยนต์บ้างก็มีเหมือนกันแต่ของเขาแข็งแรงพี่สว่างด้วยด้วยพื้นฐานด้วยนะอะไรประมาณนี้แต่ผมดูจากคลิปเก่าๆของเขาต่างประเทศหลายประเทศก็เป็นเมืองที่มีรถเยอะประมาณอย่างเรานะครับพี่สว่างคล้ายว่ามันจะต้องแบบว่ามันจะต้องมีจุดหนึ่งครับผมที่ รู้สึกว่าเฮ้ยประเทศมันต้องเปลี่ยนอ่ะอย่างที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมเคยเห็นในเนเธอร์แลนด์เนี่ยรู้สึกเหมือนประมาณว่ารถจะเยอะๆยุบยับยุบยับอย่างเงี้ยครับพี่สว่างถึงจุดหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า เมืองมันมลภาวะอะไรก็เยอะนู่นนี่นั่นก็เยอะนะครับผมเลยประมาณเนี้ยผมว่าประชาชนส่วนใหญ่เขามีความผูกพันกับพวก อะไรนะครับพาหนะที่มันแบบว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะครับผมอย่างบ้านเราจริงๆแต่ก่อนก็ใช้จักรยานเยอะนะครับพี่สว่างวัฒนธรรมนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้
จริงๆผมเคยคุยกับคุณตาท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านอยู่ลาดพร้าวนะครับก็ถามคุณตาว่าตอนหนุ่มๆเนี่ย คุณตาเดินทางยังไงนะครับคุณตาบอกว่าใช้จักรยานนะครับสามารถที่จะขี่จักรยานนะครับจากลาดพร้าวนะครับไปเที่ยวสนามหลวงแล้วก็ไปได้ทั่วกรุงเทพเลยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ปัจจุบันนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเราพัฒนากันยังไงนะครับก็ทำให้ปัจจุบันนี้นะครับก็จะเห็นว่าถนนเนี่ยนะครับทำไว้เพื่อรถยนต์อย่างเดียวนะครับแต่ยังไม่ได้ออกแบบเพื่อคนใช้จักรยานหรือว่าคนที่ต้องการเดินทางด้วยรูปแบบอื่น
อาจจะเป็นเพราะนี่มั้งครับพี่สว่างพวกนายทุนนายทุนอะไรรถยนต์รถยนต์อาจจะมาเปิดโรงงานรถยนต์ขายกันเองด้วยมั้งครับมีโปรโมชั่นที่แบบว่าเร้าใจอะครับพี่สว่างโอ้โหศูนย์เปอร์เซ็นต์กี่ปีกี่ปีอย่างมอไซค์พี่สว่าง ก็อะไรนะเดี๋ยวนี้ก็ฟรีดาวกันไปแบ็คลิสต์ออกได้ครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าไอ้โปรโมชั่นพวกนี้มันดู อะไรนะเย้ายวนกว่าหรือเปล่าแล้วก็ประกอบด้วยนี่ครับพี่สว่างว่าปัญหาหลักๆเลยนะส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องขนส่งสาธารณะเราด้วยครับบางทีเราจะไปต่อมุดอ่ะอย่างผมปั่นจักรยานนะพี่สว่างอันนี้ผมก็เป็นกรณีคนใช้อีกอีกอีกแบบนึงนะครับผมก็อยากเอาจักรยานไปทิ้งไว้ตรงตรงจุดเนี้ยจอดจักรยานไปมาที่จอดก็ไม่มีนะครับพี่สว่างไม่ปลอดภัยกลัวหายอีกบางคนมาจอดเสร็จเนี่ยก็ ตอนเย็นก็เรียบร้อยไปแล้วครับหายอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเป็นส่วนหนึ่งด้วยครับผมก็เลยคนบางทีบางครั้งก็หันหันไปว่าเอ๊ะ สวนคงสาธารณะก็ไม่ดี ไอ้ทางฟุตปุ่งฟุตป่าจักรยานอะไรก็ปั่นไม่ได้นั้นออกรถกับมอเตอร์ไซค์ไปเลยดีกว่าจบเรื่องจบราวอะไรประมาณนี้ครับผมบางทีก็อาจจะไปคำนวณว่าเฮ้ยโอ้โหค่ารถไฟฟ้าอะไรมันก็ราคาสูงนะเดินทางวงนี้ไปผ่อนรถดีกว่าวิธีพี่สภาพนึกออก นึกภาพออกนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นถึงจุดนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เลยทำให้ไอ้เรื่องจักรยานจักรยานหรือทางเท้าอะไรก็ไม่พัฒนาสักทีนะครับที่เราเห็นนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเอาใจรถยนต์ดีกว่ารถมันเยอะ รถจราจรติดขัดแทนที่จะไปดูเรื่องว่าการกระจายพื้นที่หรือว่าความกระจายความเจริญไปสู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับเพื่อคนจะได้มากระจุกที่กรุงเทพกลับกลายว่าเฮ้ยรถเยอะ ทุบเลนเลยดีกว่าเว้ยคนมันไม่ต้องเดินหรอกเอาไปไว้เป็นฟุตบาทมีไว้แค่ ปักเสาไฟกับปักป้ายพอที่เหลือก็ตัวรีบๆเดินๆมาแล้วกันนะครับเราจึงเห็นสภาพเลยครับที่สว่างมันก็เลยกลายเป็นว่ามันพัฒนาทางด้านวัตถุจนลืม อะไรนะครับผมว่ามันลืมประชาชนไปอะอะไรประมาณนี้ครับผมตอนนี้ถ้าเกิดว่าถ้าจะ ไปเปลี่ยนในจุดนั้นผมก็โหก็เป็นเรื่องยากเลยนะคงจะต้องใช้ความใจถึงแบบ ระดับขั้นสุดเลยทีเดียวครับผม <laughs> สำหรับผมนะในมุมมองผมเลยเงี้ย
ครับผมจริงๆแล้วคนพิการก็ต้องบอกว่ามีภาพฝันคล้ายๆกันกับคนที่ใช้จักรยานนะครับเราก็ต้องการเมืองที่มีรถยนต์น้อยลงนะครับเพื่อที่จะเอาพื้นที่เหล่านี้เนี่ยนะครับมาทำทางให้จักรยานมาทำทางเท้ากว้างๆหรือว่าเอามาทำขนส่งสาธารณะที่ดีๆนะครับหรือว่าการเดินทางในรูปแบบอื่นๆนะครับอย่างปัจจุบันนี้นะครับเราก็เห็นคนใช้สกูตเตอร์นะครับคนใช้เซกเวย์ในการเดินทางมากขึ้น ซึ่งก็เป็นรูปแบบการเดินทางนะครับที่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายน้อย ใช้พื้นที่น้อยด้วยนะครับก็จะทำให้การจราจรไม่ติดขัด เพราะฉะนั้นนะครับเราก็อาจจะต้องมาช่วยกันรณรงค์นะครับมากขึ้นว่าต่อไปนี้นะครับถนนเนี่ยนะครับควรจะต้องออกแบบยังไงนะครับที่จะรองรับความต้องการของคนทั้งมวล วันนี้เราก็ได้มาพูดคุยแล้วก็ได้ฟังประสบการณ์นะครับจากคนใช้จักรยานนะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังเจอปัญหาอะไรนะครับแล้วก็มีภาพฝันยังไงบ้างนะครับก็หวังว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรานะครับก็จะเห็นความสำคัญนะครับของการเดินทางด้วยทางเลือกอื่นๆมากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่ผมย้ำไปนะครับว่าถนนนะครับต้องออกแบบมาให้ทุกคนใช้งานร่วมกันได้นะครับต้องเป็น complete street นะครับถนนที่สมบูรณ์ของทุกคนสำหรับรถยนต์สำหรับจักรยานนะครับแล้วก็สำหรับคนเดินเท้าหรือว่าการเดินทางในรูปแบบอื่นๆวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณโทนี่มากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเรานะครับก็ได้เรียนรู้อะไรดีๆเยอะแยะหลายอย่างเลยครับขอบพระคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังครับเราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณกองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการนะครับที่สนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอด คุณผู้ฟังท่านใดต้องการที่จะติชมรายการหรือว่าติดต่อกับรายการของเรานะครับก็เข้าไป search หาคำว่ารายการรวมใจเป็นหนึ่ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ ก็จะเจอแฟนเพจของเรานะครับเข้าไปกดติดตามท่านก็จะได้รับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับคนพิการนะครับรวมถึงอัปเดตตอนใหม่ๆของรายการรวมใจเป็นหนึ่งด้วยครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส